แจ้งข่าวด่วนนะคะคุณผู้ชม พรุ่งนี้มาติดตามการประชุมครม.ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อาจจะมีลุ้นนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาทค่ะ และอาจจะมีการเยียวยาเพิ่มนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านหลายคนนะคะ รอคอยการเยียวยาจากทางรัฐบาล เพราะว่าได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ในวงกว้างนะคะและมีกระแสในเรื่องของกกร.ได้เสนอในส่วนของสภาพัฒน์นะคะ เรื่องการแจกเงินเยียวยาจาก สามพัน บาทคนละครึ่งเป็น หกพัน บาท ส่วนเรื่องนี้จะมีการนำเข้าครม.และเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาทนะคะ ผ่านครม.ไปแล้ว แต่พรุ่งนี้ครม.จะหยิบยกกลับมาเยียวยาประชาชนในเรื่องไหนบ้าง แต่ตอนนี้เตรียมเงินเยียวยาไว้แล้วล่ะค่ะแต่จะออกมาในรูปแบบไหนด้านไหนก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งในการประชุมครม.พรุ่งนี้ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap วันนี้มีคลิปเสียงจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์มาฝากคุณผู้ชมเพื่อยืนยันว่าตอนนี้รัฐบาลเตรียมเงินเยียวยาประชาชนเพิ่มเติมแต่จะออกมาในรูปแบบมาตรการอะไรต้องติดตามค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงกันค่ะ
พรก.เงินกู้รอบใหม่ ห้าแสนล้านบาทนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางภาครัฐก็เตรียมที่จะดำเนินการกู้เงินมาช่วยเหลือมาเยียวยามากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศไทยของเราตามความเหมาะสมนะครับ ตามสถานการณ์นะครับ ซึ่งมีสามแนวทางหลักๆนะครับสำหรับเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทนะครับ หนึ่งก็คือใช้สำหรับพัฒนาในเรื่องของทางด้านสาธารณสุขนะครับ อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ส่งเสริมบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในส่วนนี้ สามหมื่น ล้านบาทนะครับ ส่วนที่สองก็คือวงเงินสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน สามแสนล้านบาท และส่วนที่สามนะครับ เป็นวงเงินสำหรับการฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจและสังคม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ ซึ่งวงเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทรอบใหม่นี้นะครับ ก็จะใช้ควบคู่กับงบประมาณประจำปีของภาครัฐนะครับ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดรอบนี้ไปได้อย่างเข้มแข็งครับ ส่วนการเยียวยารอบใหม่จะเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ครับ